Car2Day Update NETA X รถใหม่ลำดับที่ สอง ของค่าย NETA พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวและจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทย NETA X หนุ่มหล่อมาดใหม่สไตล์สปอร์ตสุดเท่ด้วยไฟ daytime แบบ แอล อี ดี ชุดกันชนหน้าและกระจังหน้าทรงทึบติดตาโลโก้ NETA พร้อมช่องระบายอากาศออกแบบใหม่ ด้านข้างตกแต่งด้วยคิ้วชายล่างสีเดียวกับตัวรถ ผสมความเข้มด้วยคิ้วขอบล้อสีดำล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายในหรูหราด้วยกันชนหน้าออกแบบใหม่ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว จอมาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล แอล ซี ดี แยกออกจากกันขนาด แปดจุดเก้า นิ้ว พร้อมใช้ชิปประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ทรงท้ายตัด เกียร์ออโต้ย้ายมาอยู่ที่คอพวงมาลัย โทนสี two-tone สีดำน้ำตาล และสีดำล้วน เบาะนั่งสบาย ห้า ที่นั่ง เบาะด้านหลังสามารถพับเพิ่มพื้นที่วางของเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ลิตรขุมพลังไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ เจ็ดสิบสองจุดแปด กิโลวัตต์อาวจาก ซี เอ ที แอล ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยสิบ นิวตัน วิ่งไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร มาพร้อมระบบช่วยเหลืออัจฉริยะ แอล ทู Intelligent Driving Assistant NETA X มีสีภายนอกให้ถึง หก สีได้แก่ ขาวมุก สีเทา สีน้ำตาล สีชมพู สีน้ำเงิน และสีดำ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ราคาจำหน่ายไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทช่วงแรกจะเป็นรถนำเข้ามาจากจีน และเผยเวอร์ชันประกอบไทยที่โรงงานบางชัน General Embassy ช่วงไตรมาส สาม ปีนี้